สวัสดีครับเพื่อนๆช่วงนี้ก็ลาบากกันหน่อยนะครับอยู่บ้านออกไปไหนก็ไม่ได้บางคนแย่นะก็คือไม่มีไรายได้ไม่มีเงินจะใช้นะครับวันนี้ก็เลยมีโอกาสดีๆมาแนะนำธุรกิจดอบ,บริสตนะครับเป็นแอปพลิเคชันเป็นสตาร์ทอัพเห็นไหมครับวันนี้ก็มีไรายได้เข้ามาแล้ว800บาทผมทำแค่ชั่วโมงเดียวเองนะครับได้800บาทอยางมีไรายได้แบบนี้กันไหมครับ เดี๋ยวจะแนะนำทีนี้เรามาเลื่อนดูแอป,ปกันนะครับว่าธุรกิจดอกริ้ตอนนี้มีสมาชิกเกตแสนกว่ายูเซอร์แล้วนะครับเติบโตรเร็วมากเพียง8เดือนเท่านั้นนะครับแล้วก็มีสิทธิ์ลุ้น Macbook ด้วยนะครับถ้าเราอัปเกรดเป็น B.O. ตํตำแหน่งสูงสุดนะครับหรือผู้ประกอบการ Business Owner นะครับทีนี้เรามาดูข้างล่างกัน ยอดผู้มีไรายได้วันนี้ครับมาดูครับเมื่อเห็นไรายได้แล้วคุณจะตกใจแล้วคุณจะรีบขอสมัครทำเลยนะครับเพราะว่าดอด i ิีทำง่ายมากนะครับบริษัทให้สมัครฟรีขายสินค้าฟรีแต่ถ้าจะทำธุรกิจคุณก็ใช้สินค้าแค่1ชิ้นนะครับราคาไม่เกิน1 6 0 0บาทหรือจากลุ้นโชคก็2แถม1รุ่น macbook 10เครื่อง ipad 10เครื่องแหวนทองคำ สามสิบวงโอ้สุดยอดสุดยอดอ่าเรามาดูรายได้สามสิบอันดับของบริษัทเดือนนี้นะครับคนที่หนึ่งก็คือน้องคิดยูย์โซธอนนะครับหกแสนสองนะครับคนที่สองรายได้สามแสนสี่อ่าน้องน้ำปล่าชลิดาเนี่ยแสนสามเห็นไหมครับพี่ตายเป็นหมื่นห้าโอ้ไม่ธรรมดาครับเยอะแยะเลยอ่ะเราเลื่อนลงมาอีกแคทแบ็กวันนี้ครับห้าสิบ 50อันดับที่มีรายได้ดูนะครับนี่น้องคลิปเหมือนเดิม40,002นะครับวันเดียวรับแคทแบ็กคูณ2รายได้จากการให้โอกาสไปช่วยเหลือผู้คนใช้สินค้าใช้ดีบอกต่อเรียนรู้ฟังไลฟ์จดไลฟ์เอาไปทำเรียนรู้ทำตามระบบ100%นะครับนี่น้องมานิดนี่ไม่ธรรมดาดเป็นเาวโลตัสลาออก จากสาวโตตรตัสตอนนี้ก็ไม่ต้องมองงานประจำแล้วนะครับคือเป็นนายของตัวเองแล้วเห็นไหมครับร,รายได้เยอะจริงๆถ้าใครกำลังมองหารายได้นะครับขอแนะนำโอกาสที่ดีที่สุดในการทำธุรกิจที่ไม่ตอแหลและไม่หลอกลวงนะครับทำจริงได้จริงคุณทำไม่เป็นเราจะมือทำยิงแอดไม่เป็นพายิงแอด สร้างเพจไม่เป็นพาสร้างเพจนะครับใครมาทํากับพออมานินี่ผมจับมือทําเลยอ่ายิงแอดให้เป็นยิงแอดให้ปังทํำยังไงผมพาทําเลยนะครับไม่ห่วงวิชาฮะมาดูนะครับนี่สมาชิกมีกี่คนนะครับอ๋ออันนี้มันเล็กเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยซูมนะครับอ่าเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยมาดูเองครับหลังจากสมัครสมาชิกแล้วก็มาดูเองนะครับสุดยอดนะครับ หลังจากสมัครสมาชิกเสร็จแล้วเนาะเราก็มาดูว่าเราจะเรียนรู้กับระบบได้อย่างไรนะครับก็มากดที่คําว่าข้อมูลส่วนตัวบริษัทมีกลุ่มให้เราเข้าอยู่4กลุ่มนะครับจริงๆมีเยอะวั่าี้้กลุ่มแรกก็คือวิธีคิดสําคัญกว่าวิธีการถ้าแนวคิดคุณไม่ได้คุณไม่ต้องมาทําธุรกิจนี้เลยคุณคิดจะเอารัดเอาเปรียบอย่างได้แต่เงินไม่ช่วยเหลือคนอื่น คุณอย่ามาทำคุณจะทําให้สําเร็จนะครับอันที่2ก็คือสําหรับกลุ่มคนใหม่ส่วนกลุ่มอื่แล้วค่อยคอยค่อยเข้ามานะครับคุณเป็น bo แล้วค่อยเข้ามาเรียนรู้นะครับสําหรับการแนะนาแอปดอปลิสก็ขอจบเพียงเท่านี้สําหรับ b o BO ใหม่นะครับไม่รู้ว่าจะส่งลิงก์ยังไงนะครับเข้ามาที่หน้าแรก เลื่อนลงมาข้างล่างแล้วก็จะมาเจอปุ่มที่เขียนว่าคัดลอกลิงก์ก็กดเลยครับเพียงเท่านี้เราก็จะมีลิงก์แล้วเอาไปส่งต่อไปช่วยเหลือผู้คนออกไปเป็นแสงสว่างเพราะว่าตอนนี้ผมเชื่อว่ามีหลายๆคนมากที่กำลังตกงานว่างงานและกำลังรอคอยโอกาสอันดีที่เราจะไปมอบให้เขามอบให้ด้วยความจริงใจเพราะฉะนั้น คุณต้องให้ก่อนแล้วคุณจึงจะได้ในธุรกิจดับริสเรียนรู้เรียนรู้ดูไลฟ์จดไลฟ์จดไลฟ์เรียนรู้เรียนรู้ลงมือทำแล้วก็เชิญคนใหม่เข้ามากลุ่มยิ่งคุณชวนเยอะยิ่งคุณขยายยูเซอร์ไปเยอะๆรายได้ของคุณก็จะเพิ่มขึ้นเองถ้าคุณเก่งคุณฉลาดรายได้ก็จะตามมาเองแต่ถ้าคุณไม่เรียนรู้ไม่เก่งไม่ฉลาดยังโง่อยู่รายได้ก็จะไม่มีนะครับนี่คือดอบริส ทำง่ายๆดูไ like, ล like, ท์จบไลท์ทําตามระบบร้อยเปอร์เซ็นต์ออนไลน์กับดอบลิส์วันนี้จะไปถอนเงินกันค่ะทุกคน450,000บาทนะคะทุกคนที่ได้จากการขายออนไลน์แบบไม่สต๊อกสินค้าบริษัทเขามีอ่าระบบช่วยขายซัพพอร์ตทั้งหมดเลยนะคะวันนี้จะไปถอนเงินสดให้ทุกคนดูเลยค่ะคนถึงทนนะคะเรียบร้อยจ้าก็ถอนเงินเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน450,000บาทนะคะทุกคนเนี่ยไปถอนเงินที่ทางบริษัทดอกลิส์กุ๊ปโอนให้นะคะ เป็นจำนวนเงิน450,000บาทอันนี้ก็น่าจะเป็นเงินจริงๆนะคะทุกคนคือตื่นเต้นมากๆเลยนะคะทิปไม่ได้เก่งค่ะแต่ว่าระบบบริษัทเนี่ยเขามีระบบซัพพอร์ตและก็ระบบช่วยขายค่ะสำหรับใครที่อยากมีรายได้บอกเลยว่า สามารถสร้างรายได้กับที่นี่ได้แทนทีขอแค่ตั้งใจเรียนรู้ในระบบบริษัททําตามระบบบริษัทร0อยเปอร์เซก็พอนะคะสามารถสร้างรายได้แบบทิปได้คือทิปะทำกับบริษัทมาทั้งหมด7เดือนนะคะถอนเงินมาบ่อยมากๆเลยนะคะ7เดือนนะคะทุกคนสําหรับใครนะคะคิดว่ามันยากอยากให้ลองเปิดใจและเข้ามาศึกษาดูทุกคนว <laughs> <ง> <laughs> ันนี้ดีใจมากๆเลยนะคะนี่จะให้ดูกอน หวานอันนี้รายได้ของดิฉันค่ะทำมาแค่2อาทิตย์โอ้ oh my god ได้66610บาทนะคะเฮ้ยสองอาทิตย์นะ2อาทิตย์ฟังไม่ผิดค่ะ2อาทิตย,อตย์อันนี้คือกำไรจากการที่ไม่ต้องสต๊อกสินค้านะคะก็คือหยิบเอาสินค้ามาขายโดยที่เราไม่ต้องสต๊อกสินค้าเลยแม้แต่บาทเดียวคือดีมากก็สมัครฟรีสอาทิตย์666,600